ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้โซดาอยู่ที่ร้านตั้งใจอยู่นะคะ อยู่ที่เยาวราช วันนี้มากับที่บ้านพาป้ากับแม่มากินข้าว นี่มีพี่สาวทักทายหน่อย แม่ ป้า นี่ โอเค และนี่ พี่สาวอีกคนนึงนะเฮียโบ๊ท วันนี้มากินร้านนี้เพราะว่าป้าชอบกิน พอดีว่านี่เดี๋ยวกับข้าวมาแล้วเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ปิงทะเล แล้วก็ อันนี้หม้อนี้เก็บไปแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็นหูฉลามค่ะ หูฉลามที่นี่ก็ใช้ได้ เดี๋ยวโซดาจะชิมให้ดู มาที่นี่ก็สั่งหูฉลามได้นะ อร่อยดี ใช้ได้ เดี๋ยวเก็บไปก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูขาห่านอบหมี่แป๊บหนึ่งนะ นี่ดูข้าว อันนี้เป็นขาห่านอบหมี่นะ และนี่เป็นผัดโง่กล้วย
เอาอาหารให้เขาดู
อันนี้เป็น อะไรนะ
คณะฮ่องกง
คะน้าฮ่องกงผัด
ปิงทะเล
ปิ้งทะเล ปิ้งทะเล โอเค มา เดี๋ยวโซดาจะมาชิมไว้นี่ให้ดู ขาห่านอบหมี่ เดี๋ยว นี่ขาห่านอบหมี่
โอ้อร่อยที่สุดเลย
ขาห่านอบหมี่ก็คืออันนี้นะ
อะไรอ่ะปิงทะเล
เป็นทะเลแม่ไม่กิน่
นี
กิน
ขาห่านอบหมี่โซดาชอบกินพวกแบบว่ามีหมี่เส้นๆ
อร่อย
เดี๋ยวชิมก็จะรู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย ใช้ได้ ขาห่านเดี๋ยวให้ดู อร่อยดี นี่ขาห่านแต่โซดาไม่ค่อยชอบกินโซดาชอบกินเส้น
ปรุงมาแล้วนะ
เส้นอย่างเงี้ย
เด็กกินแล้ว
นี่เด็ด เดี๋ยวก่อนหยุดตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น ผัดโหงวกล้วยก็อร่อยค่ะ นี่ผัดโหงวกล้วย
หูฉลามบอกไปยัง
หูฉลามของเราหม้อเก็บแล้ว แต่ว่านี่
นี่อร่อยมาก
อร่อยมากแซ่บ นี่เดี๋ยวนี้มาเป็นผัดโหงวกล้วยกัน ก็มันจะเป็นพวกแบบว่ามีกุ้ง มีหมูแฮม มี อะไรอะเกาลัด มีแปะกล้วย คือจะเป็นผัดของคนจีนๆนะคะ ใส่แบบรังนกที่เป็นเผือกมา
ของเยอะเนาะเนี่ย เยอะเนาะดูดิ
เราหยิบไม่ได้เลยนี่
อุ้ยถ้าป้าบอกอร่อยมากเลยมันจะหนักไปไหมแม่ตักไปยังอ่ะ
อันนี้เป็นแฮม แฮม
อันนี้คืออะไรป้า อ๋อปลาสด
เพราะปลาสดโคตรอร่อยเลยอืม
อ๋อเหรอ
นี่เป็น เกาลัด อร่อยนะครับกิน
ชิมก่อนป้อมตักไปยังมาตักให้
ตอนนี้ กำลังวุ่นวายกันอยู่
บ่นนะแบบนี้
ถ้าเกิดมาร้านนี้ ร้านนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ ถ้าเราจะบอกอ่ะ
อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนนะเฮียโบ
มันชื่อร้านตั้งใจอยู่แล้วแบบ ตรงธนาคารไทยพาณิชย์นี่เห็นธนาคารไทยพาณิชย์ไหมนี่มันจะเข้าซอยมาค่ะแล้วเรามาจอดรถ อร่อยมากๆเลยขอบอก
ถ้วยนึงนะยัง
แนะนำหูฉลามหมี่อบขาห่านผัดหมูกล้วยปิ้งทะเลน้ำแดง
ฮะ
นี่ยังเหลือ
ไหนวะ เออเอาไปแล้วไงไม่ใช่แล้วเหรอวะ อ๋อลืมไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะยังเหลือปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วแล้วก็
ว่านี่ไงปิง
หัวปลาหม้อไฟต้มเผือกยังไม่มาเลยเดี๋ยวไว้เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูก่อนแป๊บนึงนะ
ถ้วยโป๊ตักไปแล้ว
นี่มาอีกแล้วนะคะมาอีกหนึ่งอย่างกับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่า
ไปทางนี้
นี่โอเค เป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว อันนี้เป็นของโปรดปลาเลยนะปลาเขาชอบกินปลานึ่งซีอิ๊วมากๆเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูว่า รสชาติเป็นยังไง ตัวใหญ่มากชิ้นใหญ่มากๆนี่มาแล้วอยู่ในนี้แล้วนี่ ปลาหิมะเนื้อจะหวานๆมันๆหน่อย อะไรเนี่ย เส้นไหวปะอร่อยดิแต่มันจะออกเค็มเค็มไปหน่อย
ยังไม่ได้ชิม
แต่ว่าก็ ใช้ได้
แต่ว่ารสชาติโอแล้วนะเหมือนเออใช่ไม่จืดอ่ะ
เข้มข้นมากๆเลย
อร่อย
เดี๋ยวลอง
อร่อย
เนี่ย ป๊าชอบมากดิให้ดูป๊าเห็นไหม ป๊านางกำลังคีบแม่ก็คีบอยู่
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเดี๋ยวว่าเหลืออีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวมาถ่ายมาดูใหม่แป๊บนึงนะมาอีกหนึ่งอย่างแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าอย่างสุดท้ายรอนานมากเป็นอะไร อันนี้เป็นหัวปลาหม้อไฟต้มเผือกประมาณเนี้ยอันนี้มีเนื้อด้วยแล้วก็มีหัวกับเนื้อมีหัว นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูโอเค นี่ ตอนนี้ก็เดี๋ยว นี่อยู่ในหม้อแล้ว เดี๋ยวจะลองมาชิมขอน้ำจิ้มหน่อยอันนี้ใช่ไหม
อะไรวะ ไหนตอนที่พูดแน่เลย ลบ delete delete delete
เผือกหัวปลาหม้อไฟต้มเผือก เดี๋ยวชิมว่าอร่อยไหม
คืออะไรอ่ะนั้นคืออะไรอ่ะ
ใช้ได้นะเพราะใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วอร่อยมากเลยอ่ะมันจะเป็นอารมณ์แบบจีนๆอ่ะอร่อยอร่อย
ภาพนั้นจะทำร้ายกูมาก ถ้ากูก็เหมือนกัน
แล้วเราก็ใส่น้ำจิ้ม
ภาพนั้นจะน่ากลัวมาก
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอ่ะเขาเด็ดอ่ะน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาแซ่บมากเลยอ่ะ อร่อย น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเด็ดมากเนี่ยอย่างสุดท้ายโอเคเดี๋ยววันนี้สดาจะไปแล้วนะไปกินกับที่บ้านมากับที่บ้าน ไปแล้วบ๊ายบายแม่ แม่บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายกล้องหน่อยป๊าบ๊ายบายอันนี้อ่ะ ไปละบ๊ายบายโอเคไปแล้วใครมีโอกาสผ่านมาลองมาชิมดูนะจ๊ะ ร้านนี้ร้านตั้งใจอยู่อร่อยมากเลยโอเคไปก่อนบ๊ายบาย